ตอนนี้คลิปจะพาชมตลาด ตลาดใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะชมกัน โอ้ยถ่ายหันมาถ่ายคลิปหน่อยลูก ถ่ายคลิปถ่ายคลิป โอเค
แม่
นี่เรากำลังถ่ายคลิปกันอยู่นะครับ อู้เด็กกำลังขึ้นสะพานนะครับ อู้มืด
เชิญนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินเข้ามาจากทางเข้าตลาดบ้านใหม่นะครับเชิญทุกท่านเข้ามาแวะชิมเตี๋ยวเรือต่อชามนะครับร้านนี้มีแต่หมูครับกินแล้วต้องต่อชามไม่ได้เอาชามมาต่อนะครับแต่กินแล้วต้องต่อชามนะครับโดยเฉพาะเมนูเด็ดประจำร้านนะครับเป็นเกาเหลากบครับอร่อยจนหยุดฉุดไม่อยู่กับเตี๋ยวเรือต่อชามครับ
ไปยัง
ซึ่งทางด้านหน้าร้านนะครับมีซึ่งเป็นโลโก้ของตลาดบ้านใหม่มีทั้งของกลมและของวีหลากสีสันหลากไซส์ทั้งเรือครับที่ด้านหน้าร้านเตี๋ยวเรือต่อชามครับรวมไปถึงสินค้าของฝากที่ระลึกและกระเป๋าอเนกประสงค์นะครับสำหรับผู้สุภาพสตรีนะครับนำไปใช้ได้ในหลายสถาน
15 นาที
ในหลายๆวาระโอกาสนะครับโดยจำหน่ายในราคาแค่เพียงใบละ120 บาทเท่านั้นเองนะครับที่ด้านหน้าร้านเตี๋ยวเรือต่อชามครับ
ถ่ายรูปได้นะจ๊ะ
ร้านชุมาตินะครับจำหน่ายสินค้าระดับ5ดาวนะครับและรวมไปถึงสินค้าของฝากที่ระลึกอีกมากมายนะครับเชิญนักท่องเที่ยวที่
ถ่ายรูป โอ้โห
รวมไปถึงสินค้าของฝากที่ระลึกอีกมากมายนะครับเชิญทุกท่าน
หัวหน้าอะไร
ใช่เหรอ
ทางนู้นง่ายกว่านะพี่ ทางนู้นน่ะง่ายกว่า
ขนมกันไหม หน้าไม่ติด
เดินชมตลาดกันนะครับตลาดโบราณโบราณ อยู่แถวฉะเชิงเทรานะครับชื่อตลาดบ้านใหม่ครับผม มีกุ้งด้วย
ข้าว เขาเรียกว่าข้าวราดแกงหรือแกงราดข้าวกันเนาะ
และเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาเก็บความทรงจำประทับใจกันที่บ้านป้าหนูนะครับ บรรยากาศดีที่นะครับบรรยากาศดีฝั่งน้ำพระประแดงนะครับโดยเฉพาะแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้มยำนะครับที่สาวสมุนไพร เชิญชิมรสอาหารไทยสมุนไพรนะครับที่จะเข้าถึงในภาษาทุกคนของยากครับโดยท่องเที่ยวที่ดีที่คุณภาพและอย่างพิถีพิถันนะครับสำหรับบรรยากาศและวิถีชีวิตดั้งเดิมครับที่บริเวณตลาดบ้านใหม่ตลาดโบราณโบราณครับ
มาเร็วๆเลย ยายมานี่มานี่มาไหน
ถึง23 นาฬิกาครับ
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
และสำรองที่นั่งที่เบอร์โทรนะครับ 028817336 ครับ 028817336 และตลาดท่าตลาดชีวิตก็มักจะในช่วงแรกนะครับก็เปิดเข้าสู่ปี 0 นะครับตลาดของที่ชื่อดังนะครับมีในที่ตลาดว่าคือบ้านใหม่นะค และถ้าหากว่าเห็นดูฟ้าดินครับขอดูก็จะมีหมองเนื้อครับขอดูจะมีมิติครับที่ร้านกาแฟกาโอนะครับท่านจะได้คำตอบที่ท่านอยากรู้กับหมอดูจะรู้มิติครับ และเมื่อคณะท่องเที่ยวนะครับเดินทางมาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราของเราแล้วนะครับมีสินค้าไปอยู่ท่าน้ำพุทธโสธรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเชิญทุกท่านนะครับมาเที่ยวตลาดใหม่ของเราด้วยการล่องเรือแม่น้ำบางปะกงนะครับบางปะกงริเวอร์ครูซครับลงในท่าน้ำวัดโสธรตลาดต้นใหม่ วันนี้นะครับ
จาก
โสธรครับและโสธร
อึกอึกอึก ทางซ้ายท้ายก็จะเป็นท่าเรือนะครับ
จากรายการล่องเรือ4 นาฬิกาก็
ครับ
ครับโดยราคาที่ไหนไม่แพงนะครับแค่เพียงท่าน100 บาทเท่านั้นนะครับ
โอ้
สำหรับเด็กที่มีส่วนสูงไม่ถึง120เซนติเมตรนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับลงเรือได้ที่ท่าน้ำวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
โอ้ขนมครก แล้วก็จะเป็นเรือที่จอดรออยู่นะครับแท้
และติดต่อสำรองที่นั่งกับทีมเคาน์เตอร์ท่าน้ำวัดโสธรหรือโทรนะครับ 038514333 และ 0896181726